พาไปเที่ยวคาเฟ่ครัวซองเนยฝรั่งเศสย่านสันกำแพง ที่ครัวซองราคาไม่แพงมีหลายชิ้นให้เลือกกินอิ่มกันอย่างจุใจ IntrendChiangmai พาทุกคนไปรู้จักร้าน Sweetory พิกัดอยู่ที่สันกำแพงสายใหม่ตรงข้ามโตโยต้าอินทนนท์เป็นร้านครัวซองเล็กๆ แต่เมนูไม่เล็กนะครับ ดูสิเจ้าทิมเบอริงชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิมหน้าท็อปปิ้งให้มาอย่างจุกๆด้านในไส้แน่น สารภาพตามตรงว่าชิ้นเดียวก็อิ่มแล้วครับ ส่วนครัวซอง original แบบ plain ก็มีเหมือนกันท็อปปิ้งให้เยอะไส้แน่นแบบจุกๆเนี่ยถ้าซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่นะเขาต้องดีใจแน่ๆเลย นอกจากครัวซองจะมีให้เลือกหลากหลายแบบแล้วกล่องแพ็กเกจของเขาเนี่ยยังสวย แถมยังมีshortcake น่ารักน่ารักให้เลือกอีก เครื่องดื่มเขาก็มีกาแฟชาเขียวไปจนถึงอิตาเลียนโซดา สปาเกตตี้เฟรนช์ฟรายก็มา อยากจะถามพี่เจ้าของร้านว่าพี่ทำอาหารเก่งไปไหน ที่ร้าน Sweetory นอกจากจะใส่ใจเรื่องของครัวซองแล้ว เขายังเข้าใจลูกค้าด้วยนะครับ ตั้งแต่การดีไซน์กล่องแพ็กเกจหรือจะเป็นกล่อง shortcake เราว่ามันเหมาะกับการซื้อไปเซอร์ไพรส์วันเกิดมากๆเลย เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่จะซื้อขนมไปเซอร์ไพรส์ไม่ต้องกังวลครับ เขามีบริการจัดเซตวันเกิดสำหรับใครที่เบื่อเซอร์ไพรส์เค้กก้อนใหญ่ๆ นอกจากนี้ที่ร้านยังมีบอร์ดเกมให้เล่นด้วยนะ Sweetory เป็นร้านคาเฟ่ครัวซองเล็กๆ น่ารักทักชวนเพื่อนไปเที่ยวสันกำแพงสายใหม่อย่าลืมแวะร้าน Sweetory นะ บ๊ายบาย